จ้าวันนี้พามาชมสวน ลุงมงคลนะคะ เนี่ยเนี่ยส้มโอ อ่าลุงส้มโอนี่กี่วันขึ้นน้ำทีคะ
สองวันค่ะ
สองวันขึ้นน้ำทีนะ
ใช่
เนี่ยดอกเขาเยอะมากเลยนะเนี่ยต้องดูแลยังไงบ้างคะ
อ๋อ ปุ๋ยยายาต้องประจำเลยยา
ยาต้องประจำเลยนะ
ใช่ อาทิตย์ละอาทิตย์ละครั้งหรือสองครั้งเนี่ย
อ๋อ
ต้องต้องฉีด
อาทิตย์ละครั้งถึงสองครั้งนะคะต้องฉีด ส้มโอแบบไหนถึงจะเรียกว่าผิวดี อ่าจับให้ดูหน่อยนะคะ
นี่ กิฟไหมลุงกิฟไหม
นี่ต้องต้องผิวอย่างนี้นะคะเนี่ย
ใช่
อ่าถ้าถ้าผิวผิวตรงไหนแบบไหนถึงจะไม่ผ่าน
นี่ไง
เป็นเพราะอะไรคะ
แมงต่อย
โอ้แมลงมันต่อยเนาะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนี่ยแมลงมันต่อยก็จะเป็นมีผิวไม่เนียนแล้วก็จะดำๆเนาะ
เออใช่ ไม่เนียน ใช่
อ๋อ ต้นหนึ่งนี่ประมาณสักกี่ลูกดีถ้าเอาไว้ถึงจะดี
อ่าห้าหกสิบประมาณ
ห้าหกสิบลูก
นี่ก็สวยเห็นไหมเนี่ย ผูก
อ๋อนี่ค่ะ
ผูกห้อยไปเลยเห็นไหม
เนี่ยค่ะเนี่ยโอ้โหต้องมัดไว้ไม่งั้นกิ่งจะหักนะเนี่ยเนาะ ดูดิเนี่ย
ผูกห้อยไปเลยเห็นไหมนี่
โอ้ สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะพาดูดอกดอกเขาเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะดอกเนี้ย
เนี่ยต้น
ถือว่าสวนนี้
ต้นดกไม่ถ่ายเนาะดอก
ก็ก็นี่ก็ดกอยู่นะ ดกมากเดี๋ยวกิ่งหักนะ <laughs> นี่นี่ต้นต้นนี้ก็ดกนะเนี่ยอยู่กลางๆอ่ะ
ดก ดกมากต้นนี้
อันนี้ก็มีประมาณกี่ลูกคะลุงเนี่ย
ต้นนี้ ยี่สิบขึ้นไป
ยี่สิบขึ้นไปที่เราเห็นเหมือนกับไม่เยอะนะแต่ว่าเป็นยี่สิบลูกเลยนะเนี่ยที่ติด
กว่าเลยนะ
กว่าด้วย
เออ
<laughs> เนี่ยค่ะเห็นไหม
พวงละสามละสี่คิดดู
สามสี่ลูกโอ้โหเนี่ยเห็นไหม นู่นค่ะ เยอะแยะเลยแล้วก็ดูดอกออกมาใหม่นะเนี่ยอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยค่ะเนี่ย เยอะนะ ต้นหนึ่งนะลุงเขาบอกว่าเอาแค่ยี่สิบลูกนี่ก็สบายแล้วไม่ต้องเอาเยอะ <laughs> ยี่สิบลูกนี่ก็โอ้โห
ใช่
ได้ได้ตังค์แล้วแกว่านั้นนะ
ได้ตังค์แล้วยี่สิบลูก
ยี่สิบลูก
ขอส่งนอกได้อย่างเดียว
ส่งนอกด้วยนะคะ ส่งนอกขายเป็นลูกขายเป็นโลคะ
ลูกละแปดสิบบาท
ลูกละแปดสิบโอ้โหเป็นไงล่ะ
เนี่ยอันนี้จะหักแล้วกิ่งของมัน
เห็นไหมคะน่ะ กินยากแล้ว
นี่ก็สวยเห็นไหมนี่
อ๋ออันนั้นผิวสวยนะ ไอ
นี่ก็สวย
อ๋อนี่แสดงว่าอันนี้อันนี้โดนแมลงหรือว่าไง
ดูแมลง
อันนี้โดนแมลง
ใช่
ผิวเสียอันนี้ผิวสวย นี่ค่ะ
นี่ ก็มีที่ติบ้างนิดหน่อย
ธรรมดาเนาะ
นี่เห็นไหมดูจะหักเลย ไม่จะไม้มาค้ำให้
เออ
เนี่ยดูดอกตัวนี้ก็ลองดูที่ดอกราชาดอกเลย
นี่ค่ะดอก เห็นไหมคะดอก นู่นเยอะแยะเลยนะเนี่ยดู ดูทีแรกยายอ้วนดูไม่เป็นนะว่าไม่มีดอกโอ้โหมา
เห็นไหม ดูปลายกิ่งดูนี่
เพียบเลยนู่น <laughs> นู่นค่ะ
เนี่ยกิ่งจะหักพวกนี้
อย่างนี้ต้องเวลานั้นต้องผูกไว้ใช่ไหมลุง
มันเอาไป ผูกดิเขาค้ำกันหมดเลย
อืม อืม
เนี่ยดูกิ่งนี้กิ่งน้อยไหม เขาค้ำกันหมดเขาผูกห้อย
โอ้เนี่ยเนาะ เออไม่งั้นมันจะหักเนาะ
ส่วนมากเขาต้องเขาต้องโยงไง
โอ้ต้อง
เขาต้องใช้เชือกโยงขึ้น
อ๋อ
ถ้าปล่อยมาเดี๋ยวลั่นตรงนี้ นี่ทีนี้บิดแล้วเนี่ยเริ่มบิดแล้วบิดตัวแล้ว
อ๋อ มันมันมันบิดตัวเองเนาะเพราะว่ามันหนักเนาะ
ใช่ หนัก
เนี่ยมันกี่ลูกแล้วเนี่ย
สามลูกน้อยๆ
สี่ลูกนี่ด้วยนี่ข้างบนด้วยลูกหนึ่งกิ่งเดียวกัน
เออ
นี่ค่ะการติดสปริงเกอร์ก็ จะติดสองอันนะ
สองต้นแล้วสองหัวเลย
ต้นละสองหัว สองฝั่งเลยเห็นไหมคะ ไม่งั้นมันจะไม่ทั่วเนาะ ต้นหนึ่งประมาณเปิดไว้ประมาณกี่นาทีลุง
สี่สิบ
สี่สิบนาที ต่อต่อหนึ่งต้นนะก็แถวแถวหนึ่งเงี้ย
ต่อล็อก ต่อล็อกต่อล็อก
ต่อหนึ่งล็อก
ต่อหนึ่งเลย
อ๋อเนี่ยค่ะก็จะประมาณอย่างนี้เนาะ ใบเลี่ยมเลยเห็นไหมคะเนี่ย
ใบสวยมาก ลุงบอกผมเชียร์โอ้โหใบเขาดีจัง
เออใบใบสวยเลยเนี่ย
ใบสวยจัง
อย่างเงี้ยอย่างงี้
ใบสวยมากจริงปิ้งเลยใบ
ปิ้งเลยเจ้าของสวนเขาพอใจอะค่ะปีเนี้ย
พอใจ
พอใจในสิ่งที่เขาทำไว้เนี่ยเขาบอกสวยงาม นี่ไงดอกเขาก็
ใบเบอร์ได้หมด
นี่ดอกเป็นอย่างนี้นะกิ่งหนึ่งนี่ได้แค่ลูกเดียวเขาก็พอใจแล้วค่ะ <laughs> กิ่งนี่มันมันตั้งกี่กิ่งไงเนาะ เยอะแยะ แปลงนี้กี่ไร่คะลุง
สามไร่
สามไร่ถ้าได้ได้ปีละเท่าไหร่ถึงจะพอใจ
ทีละหกเจ็ดหมื่นก็พอใจแล้วเอามา
ปีละหกเจ็ดหมื่นก็พอใจแล้วแค่สามไร่เองนะ เออไม่ได้เยอะ แต่ดูแลอย่างเดียวค่ะเรื่องน้ำ
น้ำยา
เนี่ยลูกเล็กๆก็เริ่มมีแล้วเนี่ย
มีแล้ว
แล้วก็มีดอกมาใหม่อีก ก็คือได้ขายเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
เนี่ย นี่ไง
โอ้หนาเป็นพวงนั่นสี่สี่ลูกเลย
อืม
นู่นค่ะเห็นไหมคะ
อืม
เล็กๆอ่ะ แล้วลูกโตนี่ก็สี่ลูกไงอยู่ข้างๆเนี่ย
อืมใช่
โอ้อย่างนี้ได้ขายเรื่อยๆนะเนี่ยเนาะ
ได้เลยเลย
อืม
นี่สองลูกนี้ใหญ่แล้วเราต้องกำปั้นใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วเขาต้องเขาต้องเด็ดออกไหมลุง
เด็ดออกแต่เราไม่เด็ดเราจะไว้ขายเลย
โอ้มันขายได้อยู่แล้ว
ใช่
ไม่เด็ดออกก็โอ้โหดูลูกนี้
บักใหญ่
ใหญ่มาก <laughs> ใบบางใบ
ส้มเบอร์หนึ่งเลยนะง่ะ
อ๋อนี่เหรอ
เบอร์หนึ่งนะ
ลูกนี้ประมาณกิโลลุง
ประมาณเกือบสองโล
โอ้โหดูดิลูกเบ้อเริ่มเลยนะเนี่ย
เนี่ยขนาดนี้ก็แปด
เหมือนลูกเล็กๆนะดูดูมืออ้วนเนี่ย
นอกนอกได้เลยแปดสิ้บบาทลูกนี้
โอ ส่งนอกได้เลยนะอันนี้เนาะ
ลูกนั้นว่าจะ
คลิปนี้ก็
ว่าจะเก็บทิ้งไม่ได้เก็บสูงจัด
ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า